ค่ะสวัสดีนะคะนักเรียนนะคะ สำหรับวันนี้นะคะคณิตศาสตร์พื้นฐานกับครูหนึ่งก็จะมาเจอกันในเรื่องของลำดับเลขคณิตแล้วนะคะ ลำดับเลขคณิตนั้นเป็นอย่างไรนะคะเรามาทราบไปพร้อมๆกันในวันนี้เลยนะคะ ลำดับเลขคณิตนะคะก็คือลำดับที่มีผลต่างของพจน์หลัง ลบด้วยพจน์หน้าที่อยู่ติดกันมีค่าคงที่ อ่าอันนี้คือความหมายสั้นๆกระชับได้ใจความของเขานะคะอ่ะไปดูตัวอย่างกันเลยนักเรียนจะได้เข้าใจนะคะ อ่ะจงพิจารณาลำดับต่อไปนี้ลำดับที่ครูกำหนดให้ก็นะคะก็คือหนึ่ง แปด สิบห้า ยี่สิบสอง ยี่สิบเก้านะคะ อ่ะเราจะมาดูกันเป็นคู่ๆนะคะคู่ที่หนึ่งนะคะ อันนี้ พจน์หลังเราจะเรียกว่าเลขแปดพจน์หน้าเราจะเรียกว่าเลขหนึ่งให้นักเรียนนำเอาเลขแปดมาลบกับเลขหนึ่งนะคะเพื่อทดสอบว่าเป็นลำดับเลขคณิตหรือไม่ แปดลบหนึ่งก็คือ เจ็ด ต่อไปนะคะคู่ที่สอง อ่า แปดกับสิบห้า แปดกับสิบห้าพจน์หลังของเขาก็คือสิบห้านะคะสิบห้าลบแปดได้เท่าไหร่คะนักเรียน เจ็ด ต่อไปนะคะคู่ที่สาม สิบห้ากับยี่สิบสองพจน์หลังคือยี่สิบสองพจน์หน้าคือสิบห้าก็จับมาลบกันนะคะจับมาลบกันได้เจ็ด คู่สุดท้ายนะคะยี่สิบสองกับยี่สิบเก้านะคะ ยี่สิบสองกับยี่สิบเก้าจับมาลบกันอีกเช่นกัน ได้ผล ลบนะคะหรือผลต่างก็คือเจ็ดนักเรียนสังเกตเห็นไหมคะว่าผลต่างทั้งหมดนั้นมีค่าเป็นเลขอะไรเช่นกันหมดเลยคะ มีค่าเป็นเจ็ดนี่ก็เจ็ดนี่ก็เจ็ดนี่ก็เจ็ดนะคะดังนั้นจะมีชื่อเรียกของเขานะคะเราจะเรียกเลขเจ็ดนี้ ว่าผล ต่าง ร่วม อ่าโอเคนะคะแสดงว่าลำดับนี้เป็นลำดับเลขคณิตนะคะถ้านักเรียนบังเอิญลบไปแล้วนะคะว่าคู่ที่หนึ่งได้เจ็ดคู่ที่สองได้เจ็ดคู่ที่สามก็เจ็ดแต่คู่สุดท้ายเป็นแปดเป็นอะไรอย่างเงี้ย ก็สรุปได้เลยว่าลำดับนี้ไม่ใช่ลำดับเลขคณิต อันนี้เป็นการทดสอบแบบง่ายๆนะคะอ่ะทีนี้มาดูสูตรเลยนะคะครูจะสรุปให้สั้นๆนะคะว่า สูตรของลำดับเลขคณิตที่เราใช้บ่อยๆนั้นมีอะไรบ้างนะคะ อ่ะมาสรุปกันเลยนะคะสรุปนะคะถ้า เอ หนึ่ง คุณครูให้ เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม เอ สี่ ไปเรื่อยๆจนถึง เอ เอ็น นะคะเป็นลำดับเลขคณิตคือคุณครูให้ลำดับนี้เป็นลำดับเลขคณิต และเมื่อนำ เอ สอง ตั้งนะคะลบด้วย เอ หนึ่ง ลบกันเป็นคู่ๆไปเรื่อยๆนะคะ เอ สี่ ลบ เอ สาม คือพจน์หลังลบพจน์หน้านะคะ จะมีผลต่างร่วมเกิดขึ้นนะคะผลต่างร่วมนั้นชื่อเล่นอย่างเป็นทางการของเขาที่ใช้ในสูตรคือ D นะคะใช้ D ตัวพิมพ์เล็กนะคะจำให้ได้นะคะ D นั้นมีค่าเท่ากับพจน์หลังตั้งแล้วลบด้วยพจน์หน้าชื่อของเขาชื่อว่าผลต่างร่วมอ่ะสูตรที่เราใช้บ่อยๆก็จะมีอยู่ด้วยกันสองสูตรนะคะที่คุณครูเขียนสรุปให้อยู่ตรงนี้นะคะสูตรที่หนึ่งนะคะสูตรที่หนึ่งบอกว่า เอ เอ็น เท่ากับ เอ เอ็น ลบหนึ่งบวกกับ D นะคะนี่คือสูตรที่หนึ่งนะคะสูตรนี้หมายความว่ายังไงก็คือใช้เวลาหาพจน์ที่ติดกันไปเยอะๆเรื่อยๆนะคะอย่างเช่นโจทย์สั่งให้หาสี่พจน์แรกห้าพจน์แรกสามพจน์ถัดไปอะไรอย่างนี้นะคะเดี๋ยวจะมีในตัวอย่างต่อไปสูตรที่สองนะคะสูตรที่สองนั้นก็คือ เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง คำว่า เอ หนึ่ง คืออะไรคะ เอ หนึ่ง คือพจน์แรกบวก n ลบหนึ่งคูณ d อ่ะเดี๋ยวคุณครูก็จะให้ดูในตัวอย่างนะคะนักเรียนไปดูตัวอย่างนะคะตัวอย่างที่หนึ่งนะคะโจทย์สั่งว่าอะไรคะโจทย์สั่งว่าจงเขียนสามพจน์ถัดไปสามพจน์ถัดไปของลำดับเลขคณิตคุณครูกำหนดลำดับเลขคณิตให้ก็คืออะไรมั้งคะคุณครูกำหนดให้มีลบหนึ่ง หกแล้วก็สิบสามกำหนดให้ว่าลำดับนี้เป็นลำดับเลขคณิตซึ่งมีอะไรคะตอนนี้มีอะไรอยู่ก็มี เอ หนึ่ง อยู่นะคะอันนี้เรียกว่า เอ หนึ่ง อันนี้ เอ สอง อันนี้ เอ สาม มีอยู่แค่สามพจน์แสดงว่าโจทย์สั่งให้หา A อะไรคะพจน์ที่สี่พจน์ที่ห้าโอ้โทษคุณครูพจน์ที่สี่พจน์ที่ห้าแล้วก็ให้หาพจน์ที่หกตรงนี้อะค่ะสี่ ห้า หกเนี่ยเรียกว่าสามพจน์ถัดไปโอเคเนาะนะคะก่อนอื่นที่เราจะไปหานะคะเราก็จะมาหาผลต่างร่วมกันก่อนนะคะผลต่างร่วมคืออะไรคะนักเรียนผลต่างร่วมก็คือการนำพจน์หลังลบพจน์หน้าครูก็เอาคู่แรกเลยเนาะลบหนึ่งกับหกระหว่างลบหนึ่งกับหกอะไรเรียกว่าพจน์หลังคะพจน์หลังก็คือเลขหกเอาเลขหกไปลบกับพจน์หน้าพจน์หน้าของเขาคือลบหนึ่งดังนั้นผลลัพธ์ออกมาก็จะเป็นอะไรคะหกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดโอเค เอ สาม นะคะที่ต้องทราบ เอ สาม เพราะมันเป็นพจน์สุดท้ายของลำดับที่เขากำหนดให้มา เอ สาม ตรงนี้ก็คือเลข สิบสาม โอเคค่ะ วันนี้คุณครูจะพาสอนใช้สูตรแรกนะคะ ตัวอย่างนี้นะคะ ไปดูสูตรแรกของเราก็คือ เอ เอ็น เท่ากับ เอ เอ็น ลบหนึ่งบวก d นะคะ อ่ะ เราจะหา เอ สี่ นะคะ แทน n เป็นเลขสี่ ดังนั้นก็จะได้ว่าเป็น a สี่ลบหนึ่งบวกกับ d โอเค ค่อยๆเขียนไปนะคะ เอ สี่ลบหนึ่งมันก็คือ a อะไรนั่นเองคะนักเรียน มันก็คือ เอ สาม บวกกับ d เอ สาม ของเราคือเลข สิบสาม นะคะ นี่ค่ะ อยู่ตรงนี้ เอ สาม นักเรียนเห็นไหม เอ สาม ของเราอยู่ตรงนี้ที่เราหาไว้ตั้งแต่ข้างบนนะคะ เอ สาม ของเราก็คือ สิบสาม d ของเราก็เราหาไว้แล้วก็คือเลขเจ็ด เอามาเขียนใส่นะคะ ได้เป็น สิบสาม บวกกับ เจ็ด เป็นอะไรคะ ยี่สิบ แหม บวกเลขนะคะ ต่อไป เอ ห้า นะคะ ก็ตามสูตรนะคะ สูตรอยู่ข้างบนตรงนี้นะคะ ก็จะได้เป็น เอ ห้า ลบหนึ่ง บวกกับ d ก็จะเป็น เอ สี่ บวก d เอ สี่ หาแล้วเมื่อกี้ค่ะ ได้ผลลัพธ์อยู่ตรงนี้ สังเกตเห็นไหมคะ อยู่ตรงนี้ตรงนี้ เอ สี่ ได้ ยี่สิบ นักเรียนก็เอาผลลัพธ์มาวาง ได้เป็นอะไรคะ ยี่สิบ บวกกับ เจ็ด d นี้ใช้ตัวเดิมค่ะ ได้ ยี่สิบเจ็ด ต่อไป เอ หก นะคะ ก็จะเป็นอะไรคะนักเรียน เอ หก ก็คือ เอ หก ลบหนึ่ง บวกกับ d ก็จะได้ผลลัพธ์เท่ากับ เอ ห้า บวก d เอ ห้า ของเราคือผลลัพธ์ที่ได้เมื่อกี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ก็คือเท่าไหร่คะ หาเสร็จไปเมื่อกี้เองก็คือ ยี่สิบเจ็ด บวก เจ็ด นะคะ ก็จะได้ผลลัพธ์เป็นเท่าไหร่เอ่ย ยี่สิบเจ็ด บวก เจ็ด ได้เป็น สามสิบสี่ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ได้ ได้คำตอบเรียบร้อยแล้ว สามพจน์ถัดจากลำดับเลขคณิตตัวนั้นคือ สามพจน์ถัดไปของลำดับเลขคณิตนี้ก็คือนะคะ อ่ะ มาเขียนคำตอบกัน ก็คือ ยี่ สิบ ยี่สิบเจ็ด สามสิบสี่ เขาถามหาสามพจน์นี้ก็ตอบแค่นี้นะคะการหาโดยใช้พจน์ถัดไปแบบนี้จะง่ายนะคะจะง่ายโอเคเนาะนักเรียนน่าจะพอทำได้นะคะเดี๋ยวคุณครูจะมีอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ เดี๋ยวค่อยดูอีกคลิปหนึ่งนะคะจะได้ไม่ยาวมากเนาะสวัสดีค่ะนักเรียน